สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วสำหรับเรื่องของเขาชวนเราคิดพอดแคสต์หายไปนานเหมือนกันนะคะ วันนี้เราได้มีโอกาสไปฟังเรื่องราวจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งมา แล้วเห็นว่าเรื่องนี้น่าสนใจ และอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในช่องของเรา จึงอยากนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง สำหรับใครที่กำลังเผชิญเรื่องยากลำบากอยู่ในเวลานี้ คุณคิดว่าอะไรคือทักษะหรือกุญแจสำคัญที่จะพาให้คุณก้าวผ่านเรื่องยากๆนี้ไปได้คะ ถ้าคุณยังนึกไม่ออก เราอยากให้คุณลองฟังเรื่องที่เราจะเล่านี้ให้จบ และหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ข้อคิดอะไรดีๆกลับไปกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กลางฤดูหนาวที่อากาศดีมากๆ เพราะมีแสงแดดสาดส่องไปทั่วทั้งสวน และเหมาะกับการมานั่งรับลมหนาวในสวน พระราชาจึงได้ตัดสินใจออกมานั่งพักผ่อนทอดอารมณ์ณสวนในวังของพระองค์ พร้อมทั้งเหล่าราชวงศ์และขุนนางคนสนิทอย่างสบายใจ ทันใดนั้นเองก็มีชายต่างเมืองขออนุญาตเข้าเฝ้าพระราชา พระองค์ได้อนุญาตให้ชายคนนั้นเข้าเฝ้าได้ เมื่อชายต่างเมืองมาถึงก็ได้ทำความเคารพ แล้วได้ชูเพชรขึ้นมา2ชิ้น พร้อมถามพระองค์และคนที่อยู่ณที่นั้นว่า ในมือของเขามีเพชรจริง1อันและเพชรปลอม1อัน หากใครในที่นี้สามารถบอกได้ว่าอันไหนคือเพชรจริง คนผู้นั้นจะได้รางวัลคือเพชรในมือของเขาไปเลยแต่ถ้าตอบไม่ถูก ท่านก็จะต้องให้รางวัลแก่ชายต่างถิ่นเป็นราคาเท่าๆกับเพชรจริงที่อยู่ในมือของเขาเช่นกัน และมีข้อแม้อยู่1ข้อก็คือ สามารถตอบได้แค่1ครั้งเท่านั้น พร้อมกันนั้นชายต่างถิ่นยังได้สำทับอีกว่า เขาได้เที่ยวไปในหัวเมืองอื่นๆมาก่อนหน้านี้ เพื่อถามคำถามเดียวกันนี้ แต่กลับไม่มีใครสามารถแยกได้เลยว่าชิ้นไหนคือเพชรแท้และชิ้นไหนคือเพชรปลอม เมื่อพระราชาได้ฟังดังนั้น ก็เลยอยากจะลองทดสอบความสามารถของตัวเองและเหล่าขุนนาง พระราชาไม่รอช้ารับคำท้าของชายต่างถิ่นนั้นทันที ชายต่างถิ่นได้วางเพชรไว้ที่โต๊ะกลางสวนเพื่อให้พระราชาได้ทอดพระเนตร พระราชาลงจากบัลลังก์เดินไปที่โต๊ะกลางสวน และพิจารณาอย่างละเอียดถึงความแตกต่างของเพชร2ชิ้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบขึ้นมาดูรูปร่าง ขนาด สี แต่กลับไม่สามารถแยกได้เลยว่าอันไหนคือเพชรจริง และอันไหนคือเพชรปลอม ดังนั้นพระราชาเริ่มถอดใจกลับมานั่งที่บัลลังก์เหมือนเดิม และเริ่มให้เหล่าขุนนางลองเข้าไปตรวจสอบดูบ้าง เหล่าขุนนางทุกคนได้ลองเข้ามาดูเพชรเจ้าปัญหานั้นอย่างละเอียด แต่ก็ไม่มีใครสามารถแยกได้เลยว่า อันไหนคือเพชรจริง และอันไหนคือของปลอม เหล่าขุนนางเริ่มถอดใจ พระราชาเห็นไม่ได้การเลยถามไปยังประชาชนที่อยู่แถวๆนั้นว่า ใครอยากจะลองเข้ามาทายไหมว่าเพชรชิ้นไหนจริง เพชรชิ้นไหนปลอม ถ้าใครกล้าก็เดินออกมาได้เลย ประชาชนคนแถวนั้นไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปร่วมการแข่งขัน เพราะมันมีโอกาสแค่ครั้งเดียวในการทายเท่านั้น และถ้าเกิดทายผิดขึ้นมา พระราชาต้องโกรธมากๆ และอาจจะลงโทษพวกเขาก็ได้ แต่ในที่สุดก็มีชายแก่ตาบอดคนหนึ่งออกมารับอาสาที่จะลองทายดูว่าเพชรชิ้นไหนจริงและชิ้นไหนปลอม เหล่าขุนนางได้พาตัวชายแก่ตาบอดคนนั้นมาที่บัลลังก์ของพระราชา ชายแก่ตาบอดได้กราบทูลพระราชาว่าตัวเองเป็นคนตาบอดแต่กำเนิด แต่เขาจะทำให้สุดความสามารถที่ตนมีในการแยกแยะเพชรให้กับองค์เหนือหัว มันอาจจะมีโอกาสที่จะถูกและไม่ถูกพอๆกัน แต่อย่างไรเสียท่านก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว เพราะเกมนี้ท่านได้แพ้ไปแล้ว พระราชาคิดตามที่ชายแก่ตาบอดพูดก็เห็นด้วย จึงให้โอกาสชายแก่ตาบอดคนนั้นได้เป็นคนทายแทนตนเอง ชายแก่ตาบอดได้เดินไปที่โต๊ะที่วางเพชร แล้วหยิบเพชรทั้งสองชิ้นขึ้นมาจับสักครู่ แล้วเขาก็ชูเพชรหนึ่งชิ้นขึ้นมาแล้วบอกว่า เพชรชิ้นนี้เป็นของแท้ เมื่อชายที่มาจากต่างเมืองเห็นดังนั้นก็บอกว่าชายตาบอดทายถูกแล้ว เพื่อให้เป็นไปตามที่เขาได้สัญญาไว้ เขาจะให้เพชรชิ้นนี้กับพระราชา ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นตกใจแล้วพากันสงสัยว่าเพราะเหตุใดทำไมชายตาบอดแค่จับเพชรเท่านั้นถึงรู้ได้ว่าเพชรชิ้นไหนคือของจริง ขณะที่พวกตนหรือแม้กระทั่งขุนนางที่เก่งๆ ทั้งสัมผัสและมองหาความต่างของเพชรทั้งสองชิ้น แต่กลับแยกไม่ออก และนั่นก็คือสิ่งที่พระราชาสงสัยเหมือนกัน พระราชาเลยถามชายแก่ตาบอดว่า ท่านรู้ได้อย่างไรกันว่าเพชรชิ้นไหนเป็นของจริง ชิ้นไหนเป็นของปลอม ชายแก่ตาบอดทูลพระราชาว่าเรื่องมันง่ายนิดเดียว เพราะว่าเพชรทั้งสองชิ้นถูกวางทิ้งไว้กลางแดด เขาก็แค่หยิบมันขึ้นมาเพื่อดูว่าเพชรชิ้นไหนเย็นกว่าอีกชิ้นหนึ่ง เพชรชิ้นนั้นก็เป็นเพชรจริง เพราะเพชรปลอมทำมาจากแก้ว เมื่อถูกแสงแดดก็จะอมความร้อน เลยทำให้เมื่อจับผิวสัมผัสของเพชรปลอมจึงร้อนกว่าเพชรแท้นั่นเอง พระราชาได้ฟังดังนั้นก็พอใจกับคำตอบของชายตาบอดมาก จึงประทานรางวัลให้แก่เขาเป็นการตอบแทน ตัดกลับมาที่ชีวิตจริงของเรากันบ้าง เรื่องนี้ให้อะไรกับเราบ้างคะ เรารู้กันมาว่าการจะได้เพชรมาสักหนึ่งเม็ดต้องผ่านกระบวนการต่างๆ และเจียระไนออกมาเป็นเพชรสวยงามให้เราได้เห็นกัน ดังนั้นเพชรหนึ่งเม็ดผ่านทั้งร้อนและหนาวจนแข็งแกร่งและสวยงาม ไม่ว่าจะเจอความร้อนหรือความเย็นก็ไม่สามารถทำให้เพชรนั้นเปลี่ยนแปลงขึ้นลงตามสภาพอากาศภายนอกได้ และวันนี้ตัวคุณเปรียบเสมือนเพชรที่ดูนิ่งสงบ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะร้อนระอุแค่ไหน หรือคุณเป็นเพียงแก้วที่อารมณ์พร้อมจะขึ้นลงตามแต่สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าคะ สิ่งที่คนประสบความสำเร็จมีเหมือนกันก็คือ คนเหล่านี้จะประคองสติของตนเองได้เป็นอย่างดีเมื่ออยู่ในสถานการณ์คับขัน พวกเขาจะเริ่มถามตัวเองว่าเขาสามารถควบคุมหรือจัดการอะไรได้บ้างในสถานการณ์นี้ อะไรคือสาเหตุของเรื่องราวทั้งหมด แล้วถ้าเขาไม่สามารถจัดการมันได้เลย ใครสามารถเข้ามาช่วยพวกเขาได้บ้าง หรือแย่หน่อยก็คือไม่มีใครสามารถช่วยอะไรเขาได้เลย พวกเขาก็จะคิดว่าแล้วเขาจะต้องคิดหรือทำอย่างไรเพื่อให้อยู่กับสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไม่เป็นทุกข์ ดังนั้นสติก็คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณรอดพ้นจากสถานการณ์ยากลำบากได้ และก็มีข่าวดีว่าสตินั้นสามารถฝึกฝนกันได้ค่ะ วิธีที่ฝึกสติก็คือการนั่งสมาธิอย่างที่เรารู้ๆกันค่ะ ลองจัดเวลาสักวันละ10 นาทีเพื่อฝึกสติให้อยู่กับตัวคุณ สติจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณในเวลาคับขันจริงๆค่ะ เพราะเราก็เคยเจอสถานการณ์คับขันเกือบเอาชีวิตไม่รอดมาก่อน ถ้าเราไม่มีสติ เราว่าวันนี้เราก็ไม่สามารถมานั่งทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมเหมือนกันค่ะ ถ้าอยากให้ชีวิตของเรามีค่าดั่งเพชร ตัวคุณก็ควรจะเริ่มทำตัวเองให้เป็นเพชรเสียก่อน ด้วยการฝึกสติให้นิ่งสงบ ไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอกจะเป็นอย่างไร เมื่อคุณใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ไม่สามารถทำร้ายคุณได้ค่ะ แล้วอีกเรื่องที่อยากจะเสริมก็คือ สติจะทำให้คุณพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอ เรื่องนี้เห็นได้ชัดตอนที่ชายตาบอดได้บอกกับพระราชาว่า มันมีโอกาสทายถูกและผิดพอๆกัน แต่เขาจะทำเต็มกำลังความสามารถของตนเอง เพื่อหาคำตอบที่ถูกต้องมาให้พระองค์ แต่ขณะที่คนทั่วไปไม่กล้าแม้แต่จะเข้าร่วมการแข่งขัน เพราะคิดว่ายังไงตนเองก็ทายไม่ถูกอยู่แล้ว นั่นคือจุดแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนทั่วๆไป คนทั่วๆไปจะกลัวความล้มเหลว กลัวถูกลงโทษ จึงไม่กล้าลองหรือทำอะไรใหม่ๆ ทั้งที่โอกาสอยู่ตรงหน้า แต่ขณะที่คนประสบความสำเร็จจะมองกลับกันว่า ความผิดพลาดหรือความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ดังนั้นคนเหล่านี้จะกล้าลองทำอะไรใหม่ๆที่คนไม่เคยทำ และบางครั้งเขาอาจจะเจอโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนชายตาบอดคนนี้ก็ได้ จำไว้ว่าถ้าคุณไม่ลุกขึ้นสู้กับปัญหา คุณก็รอวันแพ้ แต่ถ้าคุณกล้าลุกขึ้นมาเผชิญกับมัน อย่างน้อยคุณยังมีโอกาสที่จะรอดอยู่นะคะ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันขอฝากคำคมไว้เหมือนเดิมนะคะ ในช่วงเวลาแห่งความมืดมนที่สุด สิ่งที่เราต้องทำก็คือการมุ่งมั่นเพื่อค้นพบแสงสว่าง หากคุณชอบคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเรา ช่วยกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้เราหน่อย เพื่อที่เราจะได้นำเสนอคลิปดีๆ ส่งตรงไปถึงหน้าจอมือถือของคุณเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้ออกไปใช้ชีวิตในแบบของคุณ ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น Be yourself, be better. สวัสดีค่ะ